โอเคก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ha1o นะฮะสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กันที่เกม Cabal Mobile Server Infinite Combo นะครับผม ก็หลังจากผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนานนะครับก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นอีกแล้วนะครับแต่ก็มีอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับก็คือผมเนี่ยทำการเปลี่ยนอาชีพจาก Warrior มาเป็น Wizard เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าของที่อยู่ใน Warrior เนี่ยผมก็ยังมีอยู่นะก็หมายถึงว่าแบบไม่ได้เลิกเล่นแบบขนาดนั้นของทุกชิ้นยังอยู่ครบ นะครับแต่ว่าผมแค่สร้างตัว Wizard ใน ID เดียวกันมาเล่นนะครับคลิปนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวของสวมใส่นะครับว่าผมสวมใส่อะไรบ้างนะครับใช้อะไรยังไงบ้างเรียน skill เรียนใส่ของยังไงนะครับผม ก็ก่อนที่จะรับชมกันเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ผมด้วยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันนะครับก็ทำไมผมถึงเล่น Wizard นะครับก็เนื่องจากว่าตัว Warrior ของผมเนี่ย ลงของไปเยอะสกอร์ตั้ง 400,000 นิดๆนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยยังจบดัน130อยู่ที่ประมาณ14นาที15นาทีอยู่เลยนะครับ ผมก็เลยแบบรู้สึกเบื่อนะครับเพราะว่าเวลาไปฟาร์มแบบตามปงตามป่าเนี่ยก็ฟาร์มสู้วิสู้ปืนไม่ได้ ครับผมก็เลยตัดสินใจไม่เป็นไร ทำของวิมาสักนิดนึงแล้วกันทำไม่เยอะนะครับแบบ งบน้อยมากเลยนะครับก็จะได้ของตามนี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวของสวมใส่ให้เลยนะครับว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าวิของผมตัวนี้เนี่ยสามารถจบดัน130เนี่ย13นาทีนะครับไวกว่า Warrior อีกแต่ว่าสกอร์เนี่ยน้อยกว่า Warrior ตั้ง 50,000 คะแนนเนี่ยแถมของสวมใส่เนี่ยเป็นของที่ทุกคนสามารถหาใส่ได้นะครับงบไม่เยอะเลยแต่ว่าจบดันอย่างไวเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะแบ่งหัวข้อให้ดูนะครับก็หัวข้อแรกเลยจะเป็นในส่วนของ status นะครับแล้วก็ในส่วนของของสวมใส่นะครับแล้วก็ในส่วนของ buff skill ต่างๆที่เรียนนะครับแล้วก็ส่วนที่4จะเป็น rune นะครับว่าตัวละครผมเรียน rune อะไรบ้างนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายส่วนที่5ผมจะ preview ในส่วนของสมุดให้ดูนะครับเพราะว่าคลิปตอนที่ผมทำ Warrior เนี่ยผมไม่ได้เพื่อนๆดูสมุดเนาะแต่ก็บอกเลยว่าสมุดผมก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกนะครับผมน้อยๆเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มมาที่ส่วนแรกกันดีกว่าครับก็คือส่วนของ status ตัว Wizard ของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่คลาส13นะครับอันนี้เคยลง war อยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับผม โอเคก็ผมอัพ strength ไว้ที่95นะครับแล้วก็ dex 130แล้วก็ int เนี่ยเอาไว้ที่1029นะครับ strength กับ dex ผมอัพมั่วอันนี้พูดตรงๆว่าผมอัพมั่วผมคิดแค่ว่าอนาคตผมอาจจะใส่ชุดฟ้าใช่ไหมก็เลยอยากจัด status ชุดฟ้ามาเลยบวก15สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ใส่ชุดฟ้านะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ขี้เกียจรี status นะครับก็เลยใช้งานตามนี้ไปก่อนนะครับมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับตอนที่ผมทำคลิป Warrior ไปเนี่ยมีเพื่อนๆบอกว่าให้ทำการซื้อยาจากตลาดได้นะครับมันจะขายแบบเป็นลายขวดย่อยนะครับอันนี้ผมก็ทำการรี status ของตัว Warrior เรียบร้อยแล้วนะครับโหดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้ความรู้นะครับ ถัดไปที่ผมจะให้ดูนะครับก็จะเป็นในส่วนของของสวมใส่นะครับ ซึ่งของสวมใส่ตัวละครของผมนะครับก็ใส่ตามนี้เลยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้หูผมใส่เนี่ยจะเป็นหูดอมเงินนะครับแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ใส่หูนี้นะผมใส่เป็นหูมังกรนี่แหละแต่ผมจำไม่ได้ว่าผมใช้ออฟไหนไงแล้วเวลาผมไปลงดัน130เนี่ยมันก็แบบกองรวมกันอยู่ในนี้ก็เลยไม่ได้เคลียร์ทิ้ง นะครับก็เลยเอาเป็นว่า ผมใส่ของตามนี้แล้วกัน นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมเอาของชุดนี้เลยที่ใส่หู drop เงินไปลงเนี่ยก็จบ 13 นาทีนะครับไม่มีตายในดันด้วย นะครับทีนี้ผมใส่ของอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยทีละชิ้นนะครับ ในส่วนของต่างหูนะครับผมใส่เป็นหู drop เงินนะครับจริงๆอันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่เป็นอย่างอื่นมีประโยชน์กว่านะครับ ในส่วนของกำไลนะครับผมใส่เป็นกำไลเสกบวก7นะครับผม ในส่วนของสร้อยผมใส่เป็นสร้อยกันบวก3นะครับแล้วก็ในส่วนของประดับนะครับ charm บวก8นะครับ แล้วก็ effector 4อัน นะครับทุกอันเนี่ยบวก4หมดเลยนะครับผม แล้วก็เป็นมอไซบู Extreme 14นะครับบวก15อันนี้ก็เป็นของเดิมจากตัว Warrior นะครับ ในส่วนของผ้าคลุมนะครับผมก็จะใส่เป็นคลุมแลเสกนะครับแล้วก็เข็มขัด เสกบวก7นะครับผม แล้วก็ในส่วนของขนนกผมใส่เป็นขนนกเงินบวก7นะครับแล้วก็ขนทองบวก6นะครับ ทีนี้ให้ดูในส่วนของถัดไปก็คือแหวนก็เหมือนเดิมครับก็คือ แหวน125แหวน105นะครับแล้วก็ Ring of Luck บวก2 1วงแล้วก็ Critical Ring บวก2 1วง นะครับทีนี้มาดูในส่วนของของสวมใส่เสื้อผ้าแล้วก็อาวุธกันนะครับ ก็ในส่วนของหัวเนี่ยผมจะใส่เป็นหัว rate 8นะครับแล้วก็ออฟ crit damage ไป2รูแล้วก็เจาะรู1ไว้นะครับแต่ยังไม่ได้ออฟอะไรนะครับ อันนี้ที่ผมเจาะรูไว้เนี่ยเพราะว่าผมอยากได้ crit damage 8% นะครับ ในส่วนของเสื้อเนี่ยผมก็ใส่เป็นเสื้อธรรมดาเลยนะครับ amp 7นะครับอ๋อให้ดูหัวก่อนคือหัวแค่บวก9นะครับผม แล้วก็เสื้อบวก9เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นออฟ def 25 amp 7นะครับ แล้วก็ในส่วนของถุงมือนะครับเป็นมือซิกนี่แหละบวก10นะครับทำการออฟ magic attack เข้าไป3ช่องนะครับเจาะรูมจะได้โบนัสด้วยก็กลายเป็น165แต่ว่า standard ของชุดเนี่ยมันคือ amp 7นะครับ ในส่วนของเท้าเหมือนกันครับก็คือซิกบวก9นะครับคือใส่ซิกทั้งตัวเลย แล้วก็อันนี้ออฟดูดเลือด10หน่วยเข้าไปนะครับแล้วก็เป็น amp 7นะครับยังไม่ได้ยัดรูที่2เข้าไป ทีนี้ถัดไปในส่วนของอาวุธนะครับชิ้นแรกนะครับผมจะใส่เป็นโอบซิกนะครับก็บวก14แล้วนะครับแล้วก็ผมเลือกใช้เป็น amp 7นะครับ ออฟ crit damage เข้าไป2รูนะครับแล้วก็เจาะรูเพิ่มยัด magic attack นะครับก็จะได้ โบนัส critical damage เพิ่มมา 8% นะครับประมาณนี้แล้วก็อีกข้างนึงนะครับอันนี้รู้สึกจะมีราคานิดนึงนะครับผมซื้อมาประมาณ 80,000 gem นะครับผม
Wow!
ก็จะเป็นโอบซิกบวก12นะครับอันนี้จะเป็น amp 7เหมือนกันนะครับแต่ว่าในรูแรกเนี่ยจะออฟเป็น crit rate นะครับถ้าเกิดเราไม่เจาะรูเนี่ยมันจะเป็น rate 5% แต่ทีนี้ผมเจาะรูเข้าไปนะครับมันก็เลยกลายเป็น 28% นะครับ อาวุธทั้งสองข้างเนี่ยผมจะใส่เป็น Extreme 1ทั้งสองข้างเลยนะครับ แต่ในส่วนของชุดเนี่ยผมจะไม่ได้ Extreme สักส่วนเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของประดับเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทำ Chaos เจาะบวกเข้าไปนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำของเลยนะครับก็คือเล่นของตามนี้ฟาร์มไปวันๆนะครับผม ถัดไปนะครับไปในส่วนของสกิลนะครับผมก็จะทำการใช้สกิลประมาณนี้นะครับในส่วนของสกิลเสริมเนี่ยผมก็ใช้งานอยู่เท่านี้นะครับ ในส่วนของ buff เสริมเนี่ยผมก็จะเรียนเป็น Magic Attack ทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยนะครับแล้วก็เรียน Attack Rate ไว้ 1 ช่องนะครับ Attack Rate ใหญ่นะครับแล้วก็ทำการเรียน Def ใหญ่ แล้วก็หลบใหญ่ไว้ด้วยนะครับก็คือตามนี้เลย ในส่วนของ buff อาชีพเนี่ยก็ผมเรียนตามนี้เลยนะครับเชื่อว่าวิทุกคนก็น่าจะใช้ 3 อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
Yes!
ถัดไปนะครับผมจะให้ดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นตัวเดียวกับที่ผมรีวิว Warrior ไปนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมได้ทำการรีค่ามันออกนะครับแล้วก็ ยังไม่ได้มีแบบมีตังมาทำการสุ่มใหม่นะครับก็เลยใช้ตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับผม ถัดไปนะครับผมจะให้ดูในส่วนของ rune นะครับว่าผมเรียน rune อะไรบ้างนะครับก็ ผมจะเรียนเป็น rune drop เงินนะครับเลเวล15เลเวลตันแล้วนะครับจะทำให้เรา drop เงินเยอะกว่าเดิม 37% นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ rune ดูด mana ทั้งเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นฮิตนะครับเลือดเหมือนกันนะครับ จากนั้นผมก็จะเรียนในส่วนของ crit damage นะครับตอนนี้เวลตันเรียบร้อยแล้วนะครับ crit damage เวล5บวก 5% rune ถัดไปก็จะเป็น Magic Attack นะครับอันนี้ผมเรียนอยู่ที่เวล6นะครับ อีก rune หนึ่งก็จะเป็น Magic Skill Amp นะครับอันนี้เรียนตันแล้วเวล4นะครับบวกอยู่ที่ 4% เท่านี้เลยครับตัวนี้ผมก็ใช้งาน rune อยู่เท่านี้ยังไม่ได้เรียนเพิ่ม นะครับผม สุดท้ายที่ผมใช้เพื่อนๆดูนะครับก็จะเป็นในส่วนของสมุดนะครับผมก็จะ ให้เพื่อนๆดูคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะให้ดูยังไงดีนะครับ อ่ะกดดูรายการความสำเร็จนะครับ เนี่ยผมก็จะเรียนประมาณเนี้ย จะสังเกตว่าผมไม่ค่อยเรียนให้มันเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีงบมายัดสมุดนะครับก็คือเวลาไป drop หินมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำการยัดสมุดไปนะครับหรือเวลาแบบของที่มันไม่แพงผมก็ยัดไปนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับตรงนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับตัวละครตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าสามารถลงดัน130คนเดียวได้แบบโซโล่นะครับโดยที่จบโดยใช้เวลาประมาณ13นาที นะครับโดยที่ผมจะไม่กดยา buff อะไรเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ของผมเนี่ยมีในส่วนของทหารเกรดด้วยนะครับผมลืมบอก เวลาลงดันเนี่ยผมจะเรียกทหารเกรดอาริโอเนลมาใช้แค่1ตัวนะครับเพราะว่าวิจริงๆเนี่ยมันมีเกรดตัวเองอยู่แล้วทำให้ เกรดมันไม่ขาดมือนะครับแถมทำให้เรา damage แรงขึ้นเมื่อเราเกรดเยอะด้วย นะครับผม ก็สำหรับเนื้อหาคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับใครอยากเอาไปลองเล่นเป็นแนวทางเนี่ยก็สามารถลองดูของของผมเนี่ย เป็นแนวทางได้นะครับ อาจจะเห็นว่าตอนนี้ผมอยู่นอกเมืองสกอร์ผมจะอยู่ที่ 361,000 นะครับแต่ถ้ายืนเมืองเนี่ยจะอยู่ที่ 350,000 นะครับผมโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือคลิปไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ